คดีของแกยาวเป็นหางว่าวแบบนี้ แกยังไม่ยอมปริปากพูดอีกเหรอ ข้าจะคุยกับหมวดกล้าคนเดียว ถ้าอย่างนั้น แกก็ควรจะบอกมาว่าหมวดกล้าอยู่ที่ไหน หรือว่าแกทำอะไรหมวดกล้าหรือเปล่า กล้าไม่ตายหรอกสารวัตร รอให้เขากลับมาเมื่อไหร่ ก็ให้เขามาสอบสวนข้าเอง
ลงเป็นแบบนี้ เสือผานไม่ยอมพูดอะไรแน่ รอหมวดกล้ากลับมาก่อนดีกว่าครับ สารวัตร
เอาตัวไปขังก่อน
ครับสารวัตร
ทุกๆคนตำรวจจับเสือผานได้แล้วนะ
ใครกันที่จับเสือผานได้
เขาชื่อว่าหมวดกล้าแต่ตอนนี้หมวดกล้าหายตัวไป ในระหว่างที่จับเสือผานไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงจ้ะ
เป็นอะไรไปหรอวาลี
ฉันไม่ค่อยสบายอะจ้ะ
อ้าวแล้วกันนั่งพักก่อนเร็ว
ไม่เป็นไร ฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ
ไปเถอะเดี๋ยวไปลมไปแรงมาจะยุ่งเข้า
ขอบใจนะ
BugabooInter